ตั้งใจฟังต่อ วันนี้ซึ่งสร้างกฎอันหนึ่งขึ้นมา เกี่ยวกับการสมาทานศีล จะให้ญาติโยมทุกคนเข้าใจในการสมาทานศีลนั้น เนื้อแท้ของการสมาทานศีลนั้นคือการงดเว้น นั่นเองไม่ใช่อย่างอื่นไกล สมาทานศีลคือเพื่ออยากจะให้งดเว้นจากความชั่วทั้งหลาย ไอ้ขึ้นชื่อว่าไอ้ที่มันไม่ถูกไม่ตรงต่อไอ้ความจริงแล้วเลิกมันจะตายมันจะเป็นก็ช่างมันเถอะเลิกเลย ให้เข้าใจกันอย่างนั้น ศีลนี้เองเป็นพ่อแม่ของธรรมะ คนที่ไม่มีศีลนี้ธรรมะเกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนกับคนเรา มันต้องอาศัยพ่อแม่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีพ่อไม่แม่เกิดเกิดขึ้นไม่ได้ พ่อแม่เป็นเหตุของบุตร บุตรเป็นผลเกิดมาจากเหตุคือพ่อแม่ ศีลนี้คือเหตุเป็นแดนเป็นแดนเกิดของธรรมะทั้งหลายคือศีลนี้ เป็นของมีคุณค่าราคามาก เมื่อมีใครที่มายกขึ้นประพฤติปฏิบัติ คือศีลนี้ก็ดี เป็นของตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นถ้าหากว่าคนไม่ประพฤติปฏิบัติไม่นับถือ เป็นต้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนี่จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด